พระที่อยู่ข้างในทั้งหมดอ่ะ เดี๋ยวโยมก็ทักนิมิตซะก่อน
ตามที่ ได้แจ้งไว้นะครับพระภิกษุทุกรูปขอให้ เข้ามาในโรงอุโบสถ อาคารที่เราใช้ในการทำสังฆกรรมนี้นะครับ ส่วนที่เหลือก็ขอให้ออกนอกเขตแนวลูกนิมิตด้านนอกเลยนะครับ ส่วนญาติโยมเจริญพรอยู่ได้นะในช่วงนี้นะญาติโยมอยู่ต่อเมื่อเทวดาออกญาติโยมก็ออกตามเทวดานะ ส่วนพระภิกษุนะครับก็ขอนิมนต์ให้เข้ามาอยู่ในเขตหัตถบาททุกรูปนะครับ ถ้าจะอยู่นอกเขตหัตถบาทก็ขอให้อยู่นอกเขตแนวลูกนิมิตด้านนอกเลยนะครับผม ขอบพระคุณครับ
เดี๋ยวกราบพระซะก่อนที่
พ่อนะครับมาเลยพ่อ
ตากล้องออกได้เลย พวกตากล้องอะไรต่างๆออกเหลือแต่เทวดากับโยมเจ้าภาพ
ออกให้พ้นเขตเมื่อวานที่สวดสมมุตินั่นนะให้พ้นเขตนั้นเลยนะ พระถ้าไม่เข้า มาทำงานปฏิบัติงานก็ต้องออกให้พ้นเขตไปเลย
เข้ามาเข้ามา เข้ามาเลย ถวายแล้วก็เข้ามาอยู่ใน
ให้พ้นเขตนะพ้นเขตเมื่อวานที่เราสวดสมมุติ
แล้วรีบออกไปเลย เข้ามา
ถ้าไม่งั้นต้องเข้ามาหัตถบาทให้หมด
เดี๋ยวมีใครเข้ามานะ
อุบาสกช่วยเฝ้าประตูด้วยนะอย่าให้มีการเข้ากันออกนะอุบาสกช่วยเฝ้าด้วย เอาบุญด้วยการพระภิกษุเอาบุญในเขตสีมาญาติโยมเอาบุญด้านนอกเขตสีมานะ
เอากราบพระพร้อมๆกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
นิมนต์ไปทักนิมิต มีใครบ้างกำหนดไว้ยัง
หลวงพ่อเจ้าคุณธรรมทั้งสามครับ นำโดยหลวงพ่อพรหมดิลกครับ ทิศบุรพานะครับทิศครับผม
นะตบ เทวดาซ่อมกันมาแล้วนะ ปุระติมายาทิสายากิงนิมิตัง เอโส ปัสสนุนิมิตัง ทุ เทวดาเลื่อนไปเรื่อย ปุระติมายาอนุทิสายากิงนิมิตัง เอโส ปัสสนุนิมิตัง สุ ใครครับ โอ้ มีนี่แล้ว ทักขินายาทิสายากิงนิมิตัง เอโสปัสสนุ นิมิตัง
ข้างล่างสมเด็จข้างล่าง ไม่มีเลข
ทักขินายาอนุทิสายา กิงนิมิตัง เอโสปัสสนุ นิมิตัง
ถ่ายไปแล้ว ถ่ายไปแล้วครับ ช่วย
ปัจฉิมายาทิสายะ กิงนิมิต เอโสปัสสนุ นิมิตัง ข้างหลังนะ ปัจฉิมายาอนุทิสายะกิงนิมิตัง เอโสปัสสนุนิมิตัง อุตรายาทิสายะ กิงนิมิตัง เอโสปัสสนุนิมิตัง อุตรายาทิสอนุทิสายะกิงนิมิตัง เอโสปัสสนุนิมิตัง หมดแล้วเหรอ อีกลูกนึง เดี๋ยวอีกที ปุระติมายาทิสายา กิงนิมิตัง เอโส ปัสสนุนิมิตัง
อ้าวทุกคน ญาติโยมคฤหัสถ์ทุกคนนะ ออกได้เลย ออกข้างนอกเขตได้เลย แล้วก็ถ้าเป็นพระภิกษุก็เข้ามาในหัตถบาท
ก็หันหน้าทางนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ต้องครับไม่ต้อง เอาหันมานี้ แถวหน้าแถวหน้าหันมาทางนี้ โน่นดูทางโน้นทางโน้น อ้าวใคร ยังเดินอยู่นั่นน่ะ
นิกรไปดูที่
เข้ามา
นิกรไปดูความเรียบร้อยทีนิกร ให้พ้นเขตที่เราสวดถอนเมื่อวานนี้
ข้างหลังขึ้นไปบนบันไดข้างละองค์ดิ ดูดิข้างบนมีใครอยู่ ไม่มีปิดประตูนะโอเค
อะไร
พี่จริน confirm ด้วยพี่จริน confirm ด้วย ยืนยันนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนาอาตุเมภันเตสังโฆ ยาวตาสมันตานิมิตากิตติตา ยะถิสังคัสสะปัตตกลัง สังโฆ เอเตหินิมิตเตหิสีมังสัมมันนยะ สมานสังวาสังเอกุโปสถัง เอสายัต ติ สุนาตุเมภันเตสังโฆ ยาวตาสมันตานิมิตากิตติตา สังโฆ สิเอเตหินิมิตเตหิสีมังสัมมันนติ สมานสังวาสังเอกุโปสถัง ยัสสายัสสมะโตขมติ สีมายะสะ เอเตหินิมิตเตหิ สีมายะสัมมติสมานสังวาสาเอกุโปสถา สังวาสายะเอกุโปสถายะ โสตุนะหัสสะ ยัสสะนักขมติโสภาสยา สัมมตาสังเคนะสีมาเอเตหินิมิตเตหิ สมานสังวาสาเอกุโปตถา ขมติสังคัสสะ ตัสมาตุนหิ เอวเมตังธารยามิ สุนาอาตุเมภันเตสังโฆ ยาสาสังเคนะสีมาสัมมตา สมานสังวาสาเอกุโปตถา ยะถิสังคัสสะปัตตะกลัง สังโฆ ตังสีมังติ สังสัมมันนยะทเปตวาคามันจะคามุปจารันจะ เอสายัต ติ สุนาตุเมพันเตสังโฆ ยาสาสังเคนะสีมาสัมมตาสมานะสังวาสาเอกุโปตถา สังโฆ ตังสีมังติจีวเรนะอวิปวาสังสัมมนติทเปตวาคามันจะคามุปจารัญจา ยัสสายัสสมโตขมติ เอติสาสีมายะติจีวเรนะอวิปวาสัสสะ สัมมติทเปตวาคามันจะคามุปจารัญจะ ยัสโสตุนหัสสะยัสสะนักขมติโสภาสยะ สัมมตาสาสังเคนะสีมา ติจีวเรนะอวิปวาโสทเปตวาคามันจะคามุปจารัญจะ ขามติสังคัสสะ ตัสมาตุนหิ เอวเมตังทารยามิ อายังภูมิปเทโสพัทสีมาโหติ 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 สัพเพสัต
พุทธ
พลาปัตตาปัจ
ลาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะราคังพันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธา ปัตตาปัจเจกานันจะยัง อรหันตานันจะเตเชนะรัก พันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาภราปัตตาปัจเจกันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรัก พันธา มิสัพพะโส
บัดนี้สถานที่ตรงนี้ เป็นพัทธสีมา ถูกต้องตามพระวินัย พระสงฆ์สามารถที่จะมาทำสังฆกรรม ให้เป็นไปตามพระวินัยได้ ก็ขอยินดีขออนุโมทนา ต่อท่านที่ดำเนินการเพื่อให้มีสีมาในครั้งนี้ และก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีตามพระวินัยถูกต้อง ตามระเบียบปฏิบัติที่เรากระทำกันในประเทศไทย แม้ในที่นี้จะอยู่ต่างประเทศ เราก็สามารถนำ ธรรมเนียมประเพณีนั้นมาประยุกต์ใช้ จัดทำให้ถูกต้องตามพระวินัยได้ ก็ขอยินดีขออนุโมทนา และก็ขอยินดีอนุโมทนาต่อคณะเจ้าภาพ ญาติโยมทั้งหลายที่มา อุปถัมภ์ค้ำชู ช่วยเหลือเกื้อกูล ให้ วัดพระธรรมกาย ลอนดอนนี้ มีพัทธสีมา คือมีโบสถ์เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา เท่ากับว่าพระพุทธศาสนา ดำรงมั่นคง เป็นหลักเป็นฐาน เพราะว่าสีมานี้ จะหมดสภาพไปก็ต่อเมื่อมีพระสงฆ์มาถอน มาสวดถอน หรือไม่งั้นก็พระพุทธศาสนาได้สิ้นสุดลง อันตรธานไป ความเป็นอุโบสถความเป็นสีมาของสถานที่นี้ก็จะหมดสิ้นไปโดยประการนั้น ก็ขอยินดีอนุโมทนา ขอทุกท่านได้ รับพรจากพระสงฆ์อีกครั้งหนึ่ง ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา
ทิติโย
เมวะ
จันตุสัพพโล โค วินัสตุมาเต
ภวะ
วันตรายโย สุขีติ ขายุโก
ภวะ
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินัสตุมาเตภวัต
วัน
ตรายโยสุขีติขายุโก
ภวะ
อภิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย
สุขี
ติขายุโกภวะอภิวาทนาสิ สนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน
สุขัง
อาลัง
สัพพพุทธา
นุภาเวนะสัพพธัมม นุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสิติสหัสธัมมาขันธานุภาเวนะปิฎกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตภยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตถวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาภิวินาสันจุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขัง สิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
เอาละเสร็จพิธีแล้ว ไม่ต่อ เอากราบพระนะ
หลวงพ่อนำบูชาพระครับ ครับนิมนต์คณะสงฆ์กราบ พระเดชพระคุณ อ๋อกราบ <laughs> ครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรปัญญาจารย์พร้อมกันนะครับคณะสงฆ์นะครับ ครับกราบ
ผมอาจารย์
กราบ กราบ
กราบพระประธานแล้วนะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เรียบร้อยครับ